สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำตาลเคี่ยวไว้ทำยำนะคะ วัตถุดิบเจ๊ก็จะใช้น้ำตาลปี๊บ มะขาม เกลือนิดนึง น้ำตาลทรายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทรวมกันในหม้อแล้วก็เคี่ยวนะคะ อันนี้มะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปทีเดียวแล้วก็เคี่ยวเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาชิมรสอีกทีนะคะ ให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ ที่เขาขายกันในร้านยำดังๆนะคะ เขาก็จะใช้สูตรนี้ค่ะน้ำตาลเคี่ยว นี่นะคะ น้ำตาลเคี่ยว ปั่นแล้วก็จะออกมาเป็นสีนี้ค่ะ นี่นะคะ ในร้านยำดังๆเขาก็ใช้สูตรนี้ล่ะค่ะ ยำแบบร้านดังเขาจะใส่ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีค่ะผักชีใบเลื่อย เอาไปเยอะแล้วเมื่อกี้เด็ดแล้วลืมถ่าย พอแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ หลังจากได้น้ำตาลเคี่ยวมาแล้ว เราก็จะมาทดลองยำกันนะคะ น้ำมะนาวพริก ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมผักชี หัวหอม มะนาวสด เราจะยำกุ้งกับไส้กรอกกันนะคะ ไปค่ะ ทำกันเลย ลวกกุ้งกับไส้กรอกค่ะ เจไม่ชอบทาน กุ้งดิบ ต้องลวกให้สุกก่อนค่ะ ทำน้ำยำค่ะ น้ำตาลเคี่ยว น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ พริกค่ะ อันนี้ประดับ อันที่จริงต้องใส่ หอมแขกนะคะ แต่เจไม่มีหอมแขก ใส่หอมธรรมดานะคะ ผักชีใบเลื่อย นี่นะคะ ร้านยำดังๆเขาทำกันอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่มีหอมแขก ค่ะ ยำกุ้งกับไส้กรอกนะคะยำกุ้งสดค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเจด้วยค่ะ คลิปนี้เจก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ